สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้าสาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วพี่น้องจ้า มือนี่มาส่อนฮวกอีกแล้วพี่น้อง
นี่เดี๋ยว มาทายป่าบนบ่อน
พูดอะ พูนทีมงาน
ไปทางใดนี่
ไปจ้าไปลุ้นกันว่ามือนี้สิได้บ่มาหลายแห้ง เอาบานนี่พี่น้อง มาทะลุ้นนำกันจ้า ว่าสิได้บ่ โอ้ยบ่เดี๋ยวขาตั้งกล้องมาสิได้ค่ะพี่น้องจังทำมาลุ้นตอนจบเนาะ ว่าสิได้หรือบ่ได้ จ้าหลังจากที่ไปสอนอยู่อีกทงหนึ่งเนาะพี่น้องไปหลายคนคัก ไปหลายคนแบบ ก็ได้มาผู้ละนิดผู้ละหน่อย บัดนี้ก็เลยมาลองสอนอยู่นาเจ้าของเพิ่มจ้าพี่น้องห่าเทื่อได้ตื่มกันเนาะ ก็พอได้จ้าได้ เขียดจ้านา ได้เขียดจ้านาจ้าพี่น้อง กับได้อั่นแมงกองแขน แล้วก็แมงดาจ้ะ สอนได้แล้วเราก็เอาลงไปล้างน้ำจักหน่อยพี่น้องให้มันขี้นักเหี่ยให้ขี้ฝุ่นขี้ดินออกจ้ะ มาเบิ่งผลงานที่ไปสอนได้จ้ามื้อนี้ ได้บ่หลายเท่ารอบแรกดอกบัดนี้สิพาไปหมกเด้อบัดนี้พี่น้องสิ่งที่จะต้องเตรียมคือผักอีตู่ต้นหอมบักเขือยอดบักพริกบักพริกแล้วก็เตรียมฮวกให้เรียบร้อยจ้ะ อันดับแรกเราเอาเขียดลงไปต้มก่อนนะจ้าเขียดลงไปต้มกับน้ำจักหน่อยให้มันสุกหลังจากนั้นเราก็ใส่ อ่าตะไคร้กับ พริกที่เราตำไว้แล้วจ้าพี่น้อง เอาลงไปคั่วจักคราวหนึ่งให้มันหอมเนาะ ต้มเขียดก่อนเพราะว่าเขียดมันสุกยากจ้ะแล้วก็ใส่ผงชูรสลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นกระเทียมนะจ้า มีกระเทียมเศษเหลือจากอัน ตำแจ่วพี่น้องก็เลยเอามาใส่ในหม้อนำ หลังจากนั้นเราเติมน้ำลงไปจ้า หม้อเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่ อั่น ฮวกหรือว่าแมงดาที่เราสอนมานั่นล่ะจ้าพี่น้อง แต่ว่าเราต้องล้างทำความสะอาดก่อนที่สิเอามาใส่เด้อจ้า ล้างทำความสะอาดดึงไส้ดึงพุงมันออกให้เบิดแล้วเราจั่งค่อยเอาใส่ ใส่ฮวกลงไปตอนที่หม้อบ่ทันได้เดือดเด้อจ้า มันจะได้บ่เละ หลังจากนั้นหม้อเดือดดีแล้วเราก็ใส่พริก ใบบักพริกจ้า เว้าผิด ใส่ใบบักพริก ใส่บักพริกอ่อนนั่นล่ะ แล้วใส่ต้นหอมตามลงไปจ้า แล้วก็ตามด้วยใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่นั่นเอง บัดนี้สิบ่คนเด้อพี่น้อง
ใส่ผักลงไปแล้วบ่ต้องคนเด้อพี่น้อง
เพราะว่า
มันสิ
อั่น
เพราะว่าฮวกมัน
ฮวกเราสิบ่ได้เละจ้า เพราะว่ามันตัวน้อยตัวอ่อน ก็สิปล่อยให้มันสุกแบบนี้เลย ผักสุกแล้วเราก็ชิมได้รสที่เรามักแล้วเราก็เสร็จเรียบร้อยจ้า พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้ว เสร็จแล้วจ้า บัดนี้ตักเสิร์ฟได้เลย หอมฮ่วยฮ่วยอยู่พี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บหลาย มาเด้อบัดผู้ทางใกล้ทางไกล ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนา ผู้อยู่ต่างจังหวัด มากินข้าวนำสาวขอนแก่นเด้อ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง เสร็จแล้ว บัดนี้เสร็จแล้ว อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สาวขอนแก่นแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า